Polar Tarot สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Polar Tarot ค่ะ วันนี้นะคะ Polar ก็มาพร้อมกับน้องลูน่าลาปิน Tarot Deck นะคะ ก็สำหรับไพ่ชุดนี้จะเป็นไพ่ที่คนไทยทำนะคะ ถ้าใครที่อยากจะไปตามเพอล่านะคะ ก็สามารถเข้าไปในเพจด้านล่าง ด้านขวาขวาล่างนะคะเพอล่าจะขึ้นหน้าเพจเขาไว้ให้นะคะ ก็ไปตามได้เลยนะ คือไพ่น่ารักมากๆเลย ทั้งทาโร่แล้วก็ตัว Oracle เองเนี่ยเพอล่าก็จะใช้เป็นของชุดนี้ทั้งหมดสำหรับการดูดวงในเดือนพฤษภาคมนี้ ดวงทั้งหมด 12 ราศีนะคะ ซึ่งการดูดวงของเราเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 3 part ด้วยกันนะคะ คือการดูดวงความรักคนโสด ความรัก คนคุย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นดวงความรักคนมีคู่นะคะ ในแต่ละราศีนะคะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มกันเลยค่ะสำหรับ part ของคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคนมีคู่ตามลำดับเลยค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มดูดวงกันนะคะ เรามาทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะคะ ว่าการดูดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็น general reading ก็คืออาจจะตรงหรือไม่ตรงกับเราก็ได้นะคะ ขอให้รับไปแค่พลังงานดีๆก็พอ ถ้าอะไรฟังไปแล้วไม่โอเคเลย ไม่อยากเชื่ออะไรแบบนี้เลย เพราะว่ามันรู้สึกแย่มากๆ ก็เทไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องเอาไปนะ เอาไปแค่พลังงานดีๆก็พอนะคะทุกคน แล้วถ้ามีใครนะคะทำ time stamp ไว้ให้เนี่ย ก็อย่าลืมเข้าไปขอบคุณเขาด้วยนะคะ จะได้เป็นการสร้างสังคมตรงนี้นะคะ ใน YouTube ในช่องของพล่าเนี่ยให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับชาวราศีมังกรนะคะที่เป็นคนโสด ในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยเพล่าว่าหลายๆท่านนะคะจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าไม่มีใครฉันก็อยู่ได้แบบนี้เนาะดูเป็น feel ที่โสดนะแต่ก็ค่อนข้างจะ strong มากพอสมควรเลยนะคะไม่ใช่ใครก็ได้นะจ๊ะต้องโปรไฟล์ดีนะจะต้องดีถ้าไม่ดีก็ยังก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะดูเหมือนคุณจะไม่ค่อยซีเรียสกับการที่จะต้องมีใครในช่วงเดือนนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันค่ะสำหรับตัวตนของชาวราศีมังกรที่เป็นคนโสดในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ หลายๆท่านนะคะอย่างที่พอล่าบอกเลยคุณจะอยู่ในสภาวะที่รู้สึกว่าไม่ได้ขาดอะไร คือฉันอยู่ของฉันฉันก็มีหลายๆอย่างให้ฉันต้องทำมีเป้าหมายมากมายนะคะให้เราต้องได้พิชิตอะไรอย่างนี้เนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยู่ได้นะคะไม่ได้รู้สึกลำบากขนาดนั้นคนโสดบางคนคะถ้าคุณยังมีแบบมีคนคุยๆอยู่บ้างบางทีคุณอาจจะให้สถานะเขาเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องอะไรอย่างนี้เพอล่าก็คิดว่าบางทีไปดู part คนคุยอาจจะโอเคกว่านะคะ <laughs> แซวนะคะเพราะว่าดูเหมือนกับถึงคุณจะโสดแต่เหมือนคุณไม่ได้โสดสนิทขนาดนั้นสำหรับบางคนนะคะที่รู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่ได้มีใครฉันก็อยู่ได้ฉันโอเคเนี่ยส่วนหนึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นเพราะว่าตัวของคุณเองเนี่ยก็รายล้อมไปด้วยผู้คนที่เขารักคุณนะคะหรือมีคนที่เขาชอบคุณจีบคุณอยู่เพียงแต่คุณไม่ได้อะไรกับเขาขนาดนั้นหรือให้สถานะเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันไปทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยตรงเนี้ยความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ยมันไม่ใช่แค่เพื่อนหรือพี่น้องนะคะแล้วถ้าคุณไปให้ความหวังเขาอยู่ก็ระวังระวังนิดนึงนะคะ ว่ามันจะทำร้ายคนอื่นโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ กลับไปเช็คคนใกล้ตัวคุณให้ดีนะอ่ะโอเคค่ะ แล้วบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในช่วงที่ผ่านมาของคุณเป็นยังไงบ้างคะในช่วงที่ผ่านมานะคะ หลายๆท่านอาจจะค่อนข้างโสดมานานนานพอสมควรนะคะ โสดมานานหรือว่า move on ได้แล้วแหละจากอะไรต่างๆ ที่เคยผ่านเข้ามานะคะ ส่วนในบางท่านนะคะที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยยัง move on ไม่ได้ยัง move on ไม่ได้สักทีนะคะ เพราะแล้วก็มองว่าในเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะ move on นะคะได้มากขึ้นนะ โอเคอะ ทีนี้ มาดูต่อค่ะ แล้วจะมีใครเข้ามาไหมคะทีนี้ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ จะมีใครเข้ามาหาชาวราศีมังกรไหม แน่นอนค่ะว่ามีค่ะ แล้วคนที่เข้ามาเนี่ยลักษณะเขาจะเป็นยังไงคะเพราะล่าว่าคนคนนี้เขามีความเป็นไปได้นะว่าเขาจะเป็นคนใกล้ตัวคุณอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่เขาอาจจะเป็นเพื่อนคุณ เป็น friend zone อย่างที่พอล่าบอกไปตั้งแต่ต้นนะ คือเขาดูไม่ใช่คนใหม่ๆเท่าไหร่นะคะ เขาดูเหมือนเป็นคนใกล้ตัว เหมือนเป็นคนที่รู้จักกับคุณอยู่แล้ว แต่เขาต้องการพัฒนาความสัมพันธ์เข้ามาหาคุณในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ โอเค แล้วคนใหม่ๆล่ะมีบ้างไหมคะ อุ๊ยขออภัยค่ะ คนใหม่ๆมีบ้างไหมคะ คนใหม่ๆเนี่ย น่าจะมีแค่ประปรายนะคะ ถ้าจะมีคนใหม่ๆจริงๆ เพราะว่าคุณอาจจะต้องลองดูแบบคนไกลอะไรแบบเนี้ย อาจจะเป็นรักออนไลน์ อาจจะต้องเปิดโอกาสให้ตัวเอง อาจจะต้องเป็นฝ่ายเข้าหาก่อนประมาณนี้นะคะ ถึงจะมีคนใหม่ๆเข้ามาได้นะคะ โอเค ก็เอาเป็นว่าในเดือนนี้เนี่ย energy พลังงานรอบๆตัวเนี่ยจะเด่นไปที่คนเก่าๆ คนที่รู้จักกันมาก่อนหน้านี้มากกว่านะคะ หรือบางคนที่เขาแอบชอบคุณอยู่เนี่ยเขาก็มีโอกาสจะมาเปิดเผยตัวในเดือนพฤษภาคมนี้เช่นเดียวกันค่ะ ลักษณะอื่นๆของเขาล่ะคะ ขอดูลักษณะคนคนนี้ คนคนนี้นะคะ ตัวตนของเขาหรือว่านิสัยใจคอของเขาเนี่ยเพราะว่าเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความ เอาแต่ใจเหมือนกันนะเหมือนเป็นคนเอาแต่ใจค่ะ อยากได้อะไร รู้สึกยังไง เขาก็จะพูดนะคะ เขาก็จะพูดออกมาเลยแหละว่า เอ้ย เขาต้องการอะไรยังไงนะคะ เขาก็จะบอกกับคุณออกมาตรงๆนะคะ แสดงว่าที่ผ่านมาที่เขาเลือกที่จะเงียบน่ะ เขาน่าจะพยายามแสดงออกให้คุณเห็นแหละว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ บางทีเขาก็แสดงออกชัดเจนมาก แต่คุณอาจจะไม่สังเกตหรือเปล่าคะ เพราะดูเหมือนเขาก็น่าจะแสดงออกชัดเจนพอสมควรเลยนะ แล้วก็ตัวตนของเขาอื่นๆนะคะ ก็น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์ดี แต่เป็นคนที่จริงจังนะ ถึงเขาจะอารมณ์ดี ถึงเขาจะอะไรยังไงเนี่ย เพราะว่าตัวของเขาเองก็ดูมีความจริงจังกับชีวิตมากพอสมควรเลยค่ะ อ่ะ โอเค มาต่อกันดีกว่าว่า แล้วอย่างนี้เดือนนี้เนี่ยมีโอกาสที่เราจะถึงขั้นสละโสดกับคนคนนี้เลยไหม ไพ่บอกว่าน่าจะยังไม่ถึงขั้นสละโสดนะคะ แต่ว่าคุณกับเขาน่าจะมีการได้พูดคุยกันนะคะ ก็ไม่อยากให้คุณไปปิดกั้นเขาเกินไปนะคะ อย่างน้อยก็อยากจะให้คีปเขาไว้ในความสัมพันธ์สักหน่อยนะ คุยกันสักหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งไปปิดกั้นเขา เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ย เพราะว่าคนคนนี้ไม่เลวเลยนะ เพอลล่ามองว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลย ถึงตอนแรกเขาอาจจะดูเหมือนไม่ได้สเปคขนาดนั้น แต่ว่าพออยู่กันไปนานๆ คุยกันไปเรื่อยๆ คุณจะเห็นว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งที่จริงจังกับคุณ แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาไปถึงขั้นคบกันเลยนะคะ เงื่อนไขเดียวเลยนะ ค่อยๆดูไปค่ะ อย่าไปเร่งเกินไป อย่าไปรีบแบบ ignore เขา อย่าไปรีบปฏิเสธเขา แต่ก็อย่าไปรีบตอบรับเขาจนเกินไปนะคะ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle ดีกว่าค่ะ เพอลล่าเปิดไพ่แบบเยอะมากๆ ขอเวลาเก็บสักนิดนึงนะคะ เปิดเยอะมากจริงๆค่ะ เปิดไปสักเกือบครึ่งสำรับได้เลยมั้งสำหรับชาวมังกรนะคะ คนโสด อ่ะ โอเค มาดูกันค่ะ ในส่วนของ Oracle ใบนี้นะคะ ไพ่เขาขึ้นมาบอกให้เรารู้ว่าในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยต่อให้ตัวของคุณเองเนี่ยจะโสดยังไงก็ตามนะคะ แต่รอบๆตัวคุณเนี่ยยังมีผู้คนที่เขาพร้อมจะให้ความรักความอบอุ่นกับคุณนะ ถ้ามองมุมหนึ่งนะคะ ก็เหมือนตัวคุณอาจจะมีเพื่อนเยอะ หรือว่าติดต่อกับครอบครัวตลอดหรืออยู่ใกล้ๆคนที่คุณรักนะคะ อยู่แบบเป็นครอบครัวใหญ่หรืออะไรก็ตามนะ ก็มีคนที่เขารักคุณเนี่ยอยู่เคียงข้างคุณนะคะ แต่ถ้ามองอีกมุมนึงนะ เพอลล่าก็รู้สึกว่าตัวของคุณเองเนี่ยน่าจะมีคนที่เขาชอบคุณอยู่ใกล้ๆตัวอย่างที่บอกไปนะคะ ลองสังเกตดูนะ บางทีคุณคิดกับเขาแค่เพื่อน เขาอาจจะไม่ได้คิดกับคุณแค่เพื่อน มีคนที่เขาแอบชอบหรือบางทีเขาก็แสดงออกชัดเจนนะคะ ไอ้ประเภทแบบว่าโทรหาทุกวันเลยนะ จะมีแบบฝันดีนะนู่นนี่นั่น หรือทักมาตอนเช้าแบบได้ทำอะไรอยู่อย่างเงี้ย คุณก็ลองสังเกตดูค่ะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดแค่เพื่อนนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับตัวของไพ่ Oracle เนี่ยเขาก็น่าจะขึ้นมาบอกถึงความรู้สึกหรือว่าภาพรวมนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ว่าเราก็จะอยู่ใน energy หรือพลังงานประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ในส่วนของลัคนาราศีที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณในเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นลัคนาราศีของคุณหรือคนที่เขาชอบคุณอยู่ก็ได้ มาดูกันค่ะ ราศีพฤษภค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ก็รวมถึงราศีของคุณด้วย สุดท้ายค่ะเป็นธาตุไฟค่ะธาตุไฟก็ได้แก่เมษสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะคะ ก็มีทั้งหมดประมาณนี้เลยค่ะ กับราศีที่จะมีความเกี่ยวข้องกับคุณ อาจจะเป็นราศีของคุณหรือเขาก็ได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ฟังแล้วตรงไม่ตรงยังไงก็รีวิวในนี้ให้พลาดได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบไม่ชอบยังไงก็บอกได้เช่นเดียวกันนะ อยากเสนอหัวข้อ Pick a Card อะไรลงในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ และถ้าคุณชื่นชอบการดูดวงของเพอลาสามารถกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เพอลาได้กดกระดิ่งด้วยนะ โอเค เอาละค่ะ ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวติดต่อมาได้ซ้ายล่างเลยนะสำหรับวันนี้เพอลาก็คงต้องลาไปก่อนนะคะทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Polar Tarot เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มดูดวงกันนะคะ เรามาทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะคะว่าการดูดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็น general reading ก็คืออาจจะตรงหรือไม่ตรงกับเราก็ได้นะคะ ขอให้รับไปแค่พลังงานดีๆก็พอ ถ้าอะไรฟังไปแล้วไม่โอเคเลยไม่อยากเชื่ออะไรแบบนี้เลย เพราะว่ามันรู้สึกแย่มากๆ ก็เทไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องเอาไปนะ เอาไปแค่พลังงานดีๆก็พอนะคะทุกคน แล้วถ้ามีใครนะคะทำ time stamp ไว้ให้เนี่ย ก็อย่าลืมเข้าไปขอบคุณเขาด้วยนะคะ จะได้เป็นการสร้างสังคมตรงนี้นะคะใน YouTube ในช่องของพล่าเนี่ยให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวมังกรที่เป็นคนคุยหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยนะคะ ภาพรวมจากไพ่ที่พล่าเปิดขึ้นมาเนี่ยพล่ารู้สึกว่าในเดือนนี้บางท่านนะคะอาจจะมีแนวโน้มเหมือนกันนะที่เรากับเขาจะได้มีการคอมมิตกันนะคะ แต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะยังค่ะ น่าจะต้องแบบรอไปก่อนดูๆไปก่อนนะคะ แต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวเราจะมาลงลึกกันดีกว่าลงรายละเอียดกันนิดนึงนะคะว่าแล้วบรรยากาศความสัมพันธ์หรือว่าเขารู้สึกยังไงกับเราหรือแนวโน้มต่างๆนะคะ มาดูกันนะ โอเคอะตัวตนนะคะของชาวราศีมังกร ที่เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้คุณจะเป็นยังไงบ้างคะ เพอล่ามองว่าในเดือนนี้นะคะ ตัวของคุณเองเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไร คือถ้าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราได้คุยกันแบบนี้ ต่อให้จะยังไม่ได้มีสถานะอะไรเนี่ยคุณก็พร้อมนะที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ พร้อมในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ตรงนี้ไปเรื่อยๆ คือไม่ได้รีบร้อนอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่คุณเองก็รู้สึกว่าคุณจะผูกพันกับเขามากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะ ตัวตนของคุณในเดือนนี้ก็เลยเหมือนกับว่าฉันก็เข้าใจนะ มีความอบอุ่นใจนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่เป็นไร ถ้ามันจะเป็นยังไง ถ้าจะยังไม่ได้พัฒนา ขอแค่ได้มีกันและกัน ได้ดูแลกันไปเรื่อยๆ ได้คุยกันไปเรื่อยๆ ฉันว่าฉันก็ยังโอเคอยู่ในเดือนนี้ ยังไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้น ถ้าได้พัฒนาความสัมพันธ์ก็ดีนะ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ไม่อยากให้ต้องห่างกันไปไหน หรือไม่อยากให้เขาหายไปนะคะ ก็จะเป็นความรู้สึกแบบนี้ค่ะ อ่ะ โอเค แล้วบรรยากาศความรักที่ผ่านมาระหว่างคุณกับคนคนนี้ล่ะคะ บรรยากาศความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าตัวของคุณเองเนี่ยมีการทุ่มเทไปพอสมควรในเดือนนี้ ในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ก็ถือว่าคุณทุ่มเทไปมากพอสมควรเลย แล้วฝั่งของเขาเองเนี่ยเขาก็พยายามเหมือนกันนะที่จะดูว่าเอ๊ะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยถ้าเราคบกันเนี่ยมันจะ work ไหมมันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยเพราะเรารู้สึกว่าบรรยากาศความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าเป็นเหมือนคนสองคนที่ตั้งใจที่จะคบกันจริงๆอะไม่ใช่แค่คุยเล่นๆหรือคุยไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่แปลกถ้าตัวคุณจะมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้คุยกันไปก่อนก็ได้ยังไม่ได้คบก็ไม่เป็นไร อาจจะเพราะว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันก็โอเคในระดับหนึ่งด้วยค่ะอะแล้วความรู้สึกของเขาคนนั้นล่ะคะในช่วงก่อนหน้านี้เขาเป็นยังไงบ้างเขารู้สึกโอเคกับคุณมากๆเลยค่ะเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่น่าสนใจมากๆนะคะ เป็นคนที่เขาเนี่ยสามารถคบได้ สามารถที่จะให้ใจได้ เป็นคนที่เหมือนเป็นความหวังของเขา เป็นแสงสว่างนำทางเป็นอะไรแบบนี้เลยนะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ใช่ได้นะคะแล้วถามว่าในเดือนนี้ล่ะคะในเดือนนี้เนี่ยเขาจะรู้สึกมั่นใจมั่นคงขึ้นไหมแต่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะขอเวลาอีกสักหน่อยค่ะ ความรู้สึกหรือความจริงจังของเขานะคะในเดือนนี้เนี่ยเดินทางมาถึง 80% แล้วค่ะคุณขาเพราะว่า ไปในทางที่ดีนะ สำหรับชาวมังกรที่เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะในเดือนนี้เนี่ยเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะแสดงออกชัดเจนขึ้นเขาจะมีการใส่ใจและทุ่มเทให้คุณมากขึ้นนะคะเพราะว่าสำหรับเขาแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ดีนะเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่โอเคกับสำหรับเขาเลยนะเขาชอบสิ่งที่คุณเป็นแล้วเขาก็อยากจะทุ่มเทกับคุณสักตั้งหนึ่งแล้วก็ดูซิว่าถ้าเขาทุ่มเทกับคุณแล้วเขาลงทุนลงแรงกับคุณแล้วเนี่ยความสัมพันธ์หลังจากนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะคือเหมือนกับเขาอยาก จะลองดูก่อนนะคะเพื่อที่จะได้ชั่งใจอีกสักตั้งหนึ่งนะสำหรับบางท่านก็อาจจะมีการคบกันเลยก็ได้เพราะดูเหมือนเขาค่อนข้างโอเคกับคุณมากจริงๆในช่วงที่ผ่านมาค่ะเดือนนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้ถึงขั้นคบกันแต่ถามว่าคุณควรจะไปพูดอะไรไหมว่าเอ้ยเรามาคบกันไหมอะไรเงี้ยไพ่เขาก็แนะนำว่าเราไม่ควรจะไปพูดอะไรแบบนั้นนะคะเราก็แค่ อยู่ของเรานะคะก็ทำเหมือนที่คุณทำนี่แหละก็คือเรามีอะไรเราก็คุยกันอย่างน้อยเรามีกันเราได้คุยกันมันมีความสุขมันก็พอแล้วอะไรแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะคะก็เรียนรู้สิ่งที่กันและกันเป็นนะอันนี้เพราะว่าก็น่าจะตอบโจทย์ระหว่างคุณกับเขาพอสมควรค่ะแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ในเดือนนี้ล่ะคะจะเป็นยังไงจะได้พัฒนาไหมคะในเดือนนี้เนี่ยเพราะว่าไม่น่าจะได้พัฒนาถึงขั้นคบกันนะโอเคโดยมากแล้วนะคะน่าจะไม่ถึงขั้นได้คบกันหรอกน่าจะเป็นแค่แบบ feeling ที่จริงจังกันมากขึ้นเพราะความสัมพันธ์นี้ยังต้องใช้เวลามากกว่านี้อีกสักหน่อยค่ะเพื่ออะไรคะขอดูหน่อยเพื่ออะไรจ๊ะเพื่อให้เขามั่นใจค่ะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่คู่ควรกับการที่เขาจะลงทุนลงแรงด้วยคือคนคนนี้ถ้าเขาคบกับใครนะคะเขาก็ไม่อยากจะมานั่งเสียใจทีหลังไงคบกับใครเนี่ยเขาก็อยากจะแบบให้มันแบบ together กันไปจนถึงขั้นแต่งงานกันอะไรเงี้ยไม่ได้อยากจะมาแบบ คบกันแล้วก็เดี๋ยวคบเดี๋ยวเลิกอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เขาค่อนข้างที่จะทุ่มเทกับคุณพอสมควรเลยนะคะว่าอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปรอดเขาเลยต้องการเวลายังไงก็ช่วยเข้าใจเขานิดนึงนะคะโอเคแล้วสรุปว่าในเดือนนี้เนี่ย คนคนนี้เขาก็เลยน่าจะยังไม่ได้ถึงขั้นคบหาดูใจกับเรานะคะแต่ก็จะมีบางส่วนนะคะสักประมาณ 10% นะที่อาจจะได้คบกันในเดือนนี้แต่ว่า 90% ของชาวมังกรที่เป็นคนคุยเนี่ยนะคะเพราะว่าน่าจะยังไม่ได้คบกันนะโอเคแล้วคนคุยเพิ่มล่ะคะมีไหมคะคนคุยเพิ่มมีไหมเอาจริงนะถ้าคุณเปิดใจอ่ะคุณก็มีค่ะ ถ้าคุณเปิดใจคุณก็มีคนคุยเพิ่มค่ะ <laughs> เพราะว่าในเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะดูแบบดูแซ่บนะคะค่อนข้างจะดูแซ่บนะแล้วก็สามารถที่จะแบบไปตกหนุ่มได้อีกเยอะเลยนะคะถ้าเป็นผู้ชายที่มาดูก็คือสามารถที่จะแบบฮอตจนถึงขั้นที่ตกสาวๆได้อีกเยอะเลยค่ะแล้วก็น่าจะได้เจอคนที่ค่อนข้างมีฐานะดีด้วยอะไรแบบนี้สำหรับหนุ่มๆที่มาดูคลิปนี้นะคะสำหรับสาวๆนี่ก็คิดว่าตัวของคุณน่าจะไปตกผู้ชายได้เพราะว่าความแซ่บความฮอตของตัวคุณเองนะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่อยากคุยเพิ่มหรอกเพราะคุณโอเคกับคนนี้จริงๆเพราะว่าก็ปล่อยผ่านไปเถอะมีใครเข้ามาจีบมีใครมาอะไรด้วยเนี่ยก็ปล่อยไปนะคะเพราะว่าคนที่คุณดีลอยู่อ่ะดูเหมือนถ้าเขาจริงจังกับคุณแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ชอบให้คุณไปอะไรกับใครอ่ะเขาค่อนข้างมีความขี้หวงขี้หึงนิดนึงไม่นิดหรอกอาจจะเยอะด้วยนะคะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะเพราะว่าถ้าเขาเริ่มไม่ไว้ใจเนี่ยเขาจะคิดมากแล้วพอเขาคิดมากถึงจุดนึงเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นว่า toxic กับตัวเองแล้วเขาอาจจะหายไปได้เพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องนี้นะคะอย่าไปทำอะไรให้เขาอึดอัดให้เขากระทบกระทั่งทำให้เขารู้สึกหวาดระแวงนะคะเขาต้องการความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยเขาเลยใช้เวลานานไง โอเคยังไงก็ตามนะคะพอลล่าก็ขอบคุณมากๆเลยนะที่ดูมาจนถึงจุดนี้นะคะถ้าใครที่ยังไม่เคยดูคลิปของพอลล่ามาก่อนหน้านี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะถ้าคุณชอบก็ดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมาได้นะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ Oracle นะคะในส่วนของ Oracle พอลล่าได้เป็นไพ่ใบนี้ค่ะ Light นะคะสำหรับไพ่ใบนี้เนี่ยคือเขาต้องการที่จะสื่อว่าคุณเห็นไหมว่าต่อให้โลกทั้งโลกมันจะมืดมิดนะคะแต่น้องกระต่ายตัวนี้ก็ยังมีเทียนนะคะเทียนไขนะคะที่สว่างไสวอยู่ตรงหน้ามันเป็นเหมือนความหวังค่ะต่อให้บรรยากาศรอบๆตัวคุณหรือทุกๆอย่างนะคะ ที่อยู่ในรอบๆตัวคุณเนี่ยจะชี้ให้คุณเห็นว่ามันแย่แล้วแหละมันไม่โอเคแล้วแหละแต่ขอให้คุณมีความหวังค่ะแล้วก็สร้างความหวังและถือความหวังนั้นด้วยมือของคุณเองนะคะให้มันสามารถเข้าใกล้ความเป็นจริงได้คุณอย่าไปแบบหวั่นไหวนะคะเหมือนเป็นลมที่พัดผ่านเทียนให้มันดับนะคะคุณจะต้องมีความหวังค่ะว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันยังสามารถไปกันได้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถลงเอยได้ถึงมันจะดูเหมือนใช้เวลานานจังเลยเหมือนเขาไม่จริงจังกับเราจังเลยขอให้คุณตั้งใจนะคะที่จะประคองความสัมพันธ์นี้อย่าเอาแต่รอให้ความสัมพันธ์นี้มันแบบมันดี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 หรือว่าคนนั้นคนนี้พูดมาแล้วเราก็หวั่นไหวไปหมดนะคะเพราะล่าอยากให้คุณรู้นะว่าน้องกระต่ายตัวเนี้ยอาจจะถือเทียนก็จริงแต่เขาตั้งใจที่จะถือนะที่จะไม่ทำให้มันดับนะคะต้องระวังมากๆเลยไม่ให้เทียนนี้ดับนะคะนั่นคือสิ่งที่เพอลล่าอยากให้คุณทำเหมือนกันอย่าไปสร้างบรรยากาศในความสัมพันธ์ให้มัน toxic ทำให้เขาเห็นว่าคุณคู่ควรยังไงรับรองได้ค่ะว่าคนคนนี้หนีไม่พ้นคุณแน่นอนนะคะโอเคก็มาค่ะมาดูกันต่อนะคะยังไม่จบนะคุณขาอย่าเพิ่งรีบนะคะพอลล่าเนี่ยอย่าเพิ่งรีบ <laughs> รู้สึกว่าวันนี้พอลล่าดูรีบๆมากๆเลยอ่ะมาดูกันค่ะในส่วนของลัคนาราศีนะคะของคนที่จะเกี่ยวข้องกับคุณอาจจะเป็นคุณหรือคนที่คุณคุยด้วยก็ได้นะคะราศีแรกค่ะเป็นราศีธนู ชาวธาตุไฟนะคะชาวธาตุไฟก็มีธนูด้วยแหละเป็นเมษสิงห์แล้วก็ธนูนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะเป็นชาวราศีตุลนะคะก็ลองดูนะบางทีอาจจะเป็นลัคนาราศีของคุณหรือเขาก็ได้นะคะถ้าใครที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ในลัคนาราศีอะไรก็ดูใน description ได้พลาลงไว้ให้แล้วนะคะว่าโอเคราศีอะไรอะไรยังไงบ้างนะคะตรงนี้นะก็จะมีบอกไว้นะโอเคค่ะแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กด subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยถ้าคุณชอบสไตล์การดูดวงของเพอล่าก็ติดต่อมาได้ซ้ายล่างนี้นะคะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมานะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อยากเสนอหัวข้อ Pick a Card อะไรก็ลงไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะเพลาอ่านทุกคอมเมนต์เลย ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Polar Tarot เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มดูดวงกันนะคะ เรามาทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะคะ ว่าการดูดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็น general reading ก็คืออาจจะตรงหรือไม่ตรงกับเราก็ได้นะคะ ขอให้รับไปแค่พลังงานดีๆก็พอ ถ้าอะไรฟังไปแล้วไม่โอเคเลย ไม่อยากเชื่ออะไรแบบนี้เลย เพราะว่ามันรู้สึกแย่มากๆ ก็เทไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องเอาไปนะ เอาไปแค่พลังงานดีๆก็พอนะคะทุกคน แล้วถ้ามีใครนะคะทำ time stamp ไว้ให้เนี่ย ก็อย่าลืมเข้าไปขอบคุณเขาด้วยนะคะ จะได้เป็นการสร้างสังคมตรงนี้นะคะ ใน YouTube ในช่องของพล่าเนี่ยให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับชาวมังกรที่เป็นคนมีคู่นะคะ ช่างน่าอิจฉาเหลือเกินนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าตัวตนของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับชาวมังกร คนมีคู่นะ ในเดือนนี้เนี่ยเพราะล่าว่าคุณค่อนข้างที่จะ ถ้าใน part ที่คุณเป็นผู้ชายนะคะ ในเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะทุ่มเทแล้วก็โฟกัสในความสัมพันธ์นี้มากพอสมควรเลยนะคะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะก็คิดว่าในเดือนนี้คุณจะเต็มไปด้วย passion ของการที่จะคาดหวังนะคะ คือคุณใส่ passion กับความคาดหวังอะเหมือนคุณมี passion เยอะ แต่คุณไม่ได้ลงมือที่จะทำเองนะ แต่คุณดันเอาความแบบความ passion ตรงนั้นนะคะมาใส่กับความคาดหวังนะคะ แล้วก็รอค่ะ รอให้คนรักของคุณเนี่ยนะคะ เขามาตอบสนองคุณนะคะ หรือรอให้สถานการณ์เหล่านั้นเนี่ยมันออกมาในรูปแบบที่คุณต้องการแบบนี้นะเพอล่าเลยคิดว่าในเดือนนี้เนี่ยถ้าจะมองว่าตัวตนคุณเป็นยังไงเหรอ ก็เรียกว่ามีความต้องการมากมายเหลือเกิน แต่ความต้องการนั้นมักจะต้องรอให้ผู้อื่นเป็นผู้กระทำก่อน คล้ายๆประมาณนี้ค่ะตัวตนของเราในเดือนพฤษภาคมนี้นะแล้วบรรยากาศความรักที่ผ่านมาล่ะคะของเรากับเขาคนนี้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าคุณอาจจะไปเจออะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยกับความสัมพันธ์นี้อ่ะคุณรู้สึกว่าคุณไปเจอบางอย่างในตัวเขาที่คุณรู้สึกว่าฉันคงปล่อยผ่านไม่ได้หรอกนะ คือฉันไม่โอเคกับเรื่องนี้เลยอ่ะ แล้วคุณก็เลยจำเป็นนะคะ คุณมองว่ามันจำเป็นนะ ถ้าคุณไม่พูดเขาก็คิดไม่ได้อะไรคล้ายๆประมาณเนี้ย ฉันก็ต้องพูดไหมอ่ะเธอ คือถ้าฉันไม่พูดเธอก็คิดไม่ได้ ถ้าเธอคิดเองได้ฉันก็คงไม่ต้องพูดไหมอ่ะ อะไรแบบเนี้ย คุณจะมีเหตุผลคล้ายๆประมาณนี้อยู่ในใจตัวเองนะคะ โอเค แล้วเป็นยังไงบ้างคะ แล้วฝั่งของเขานะคะ สำหรับตัวเขาเองเนี่ยเขามองว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาสำหรับเขามันเป็นยังไงคะ พลาขอดูหน่อยสิ เขาก็รักคุณนะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เราก็มองว่าเราเข้าใจเธอนะ เราก็รักเธอนะ เราก็เห็นแหละว่าเธอแบบหวังดีกับเรา แต่ว่าบางทีอะการสื่อสารของเธอมันก็ทำให้เรารู้สึกน้อยใจจังเลยอะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็จะมีฟีลนี้เกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่เขาก็ดูเข้าใจคุณนะ เขาก็ดูรักคุณด้วยนะ อ่ะโอเค แล้วความรู้สึกของเขาในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงบ้าง ในเดือนนี้เพราะว่าเขาจะรู้สึกเริ่มเหนื่อยค่ะ ถามว่าทำไมเขาถึงเริ่มเหนื่อยคะ เหตุผลนะมันเป็นเพราะว่าเขาอะ รักคุณนะ แล้วเขาก็ทุ่มเทอย่างที่เห็นนะคะว่าเขาเองก็พยายามที่จะทำให้คุณพอใจทำให้คุณพึงพอใจที่สุดนะคะ แต่เหมือนตัวคุณน่ะไม่ค่อยเห็นเลยอะเหมือนคุณไม่ค่อยเห็นสิ่งที่เขาทำน่ะมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยจังเลย กับการที่จะทำให้คุณเห็นว่าเขาเองก็พยายามในความสัมพันธ์นี้นะ เขาเองก็ทุ่มเทในแบบของเขานะ อย่างเช่นอะเขาตั้งใจทำงาน เขาโฟกัสแต่งงานไม่สนใจคุณเลย ถ้ามองผิวเผินเหมือนกับเป็นคนที่ไม่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ แต่สิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัวก็คือ ฉันจะต้องตั้งใจทำงานนะ ฉันจะได้มีเงินเดือนที่มากขึ้น ฉันจะได้มั่นคงมากขึ้น ฉันจะได้ดูแลคนที่ฉันรักได้ ฉันจะต้องเก็บเงินแต่งงานนะ แล้วถ้าฉันมีลูกกับผู้หญิงที่ฉันรักเนี่ย ฉันก็อยากจะให้ลูกของฉันเนี่ยไปได้ดี เห็นไหม คือเขาอะใช้ความรักความรู้สึกที่มีต่อคุณเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับทุกๆเรื่องในชีวิตหรือเรื่องสำคัญในชีวิตของเขาเนี่ยแทบจะไม่มีเรื่องอะไรที่ไม่เกี่ยวกับคุณเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่ามองอะไรแค่ผิวเผินเด็ดขาดเลย ไม่งั้นเขาจะน้อยใจแรงมากค่ะคุณ อาจจะถึงขั้นแบบห่างกันสักพักได้เลยนะไพ่ใบนี้นะคะ เนี่ยจริงด้วย คือถ้าคุณปล่อยให้เขาน้อยใจมากเกินไปหรือไปกดดันเขาโดยที่ไม่รับฟังเขาเลยเนี่ย เขาอาจจะมีการแบบห่างกันสักพักไหมเธออะไรแบบนี้ขึ้นมาได้นะคะ ให้ระวังนิดนึงนะ เพราะว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยเพราะเล่าว่าเขาไม่ใช่ว่าไม่รักคุณ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้อยากทุ่มเทอะไรนะ เขาทุ่มเทเพียงแต่ในสิ่งที่เขาทำนะเขาอาจจะไม่สื่อสารความรู้สึกออกมา มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเขาดูไม่เหมือนเขาทำตามคำสั่งคุณ แล้วก็ไม่ได้จะแคร์ความรู้สึกคุณ แต่จริงๆเขาแคร์นะ แต่เขา <laughs> ไม่มีวิธีแสดงออกที่มันตรงกับคุณเท่านั้นเองค่ะ โอเค ประมาณนี้นะ อ่ะ มาดูกันต่อ แล้วความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ จะมีโอกาสที่จะแบบออกมาในรูปแบบไหนได้บ้าง เพราะว่าในเดือนนี้นะคะ ตัวของคุณเองเนี่ยน่าจะเข้าใจเขามากขึ้นแหละ เพราะว่าอะไรทำไมคุณถึงเข้าใจเขามากขึ้นรู้ไหม เพราะว่าคุณเนี่ยลุกขึ้นมาทำค่ะ <laughs> ลุกขึ้นมาทำให้เขาเห็นว่า คุณจะทำแบบที่บอกให้เขาทำบ้างอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วคุณก็ได้เห็นว่า เฮ้ย การที่เขาทำอย่างเงี้ยในทุกวันเนี้ยเขาก็เหนื่อยนะ แบบเนี้ย ลองดูค่ะ คุณลองทำในสิ่งที่คุณอยากให้เขาทำดูสิ ลองดูนะคะ อย่างเช่น สมมุติคุณอยากให้เขาตอบคุณตลอด ตอบคุณเร็ว คุณลองตอบเขาเร็วๆนะคะ นั่นก็คืออย่างแรกที่ทำเนาะ 2ก็คือ เอ้ย คุณตอบเขาเร็วไม่พอค่ะ คุณอยากให้เขาทักหาคุณบ่อยๆ คุณทักหาเขาบ่อยๆค่ะ แบบเนี้ย หรือคุณอยากให้เขารับฟังคุณ คุณลองรับฟังเขาดู อะไรประมาณนั้นค่ะ คือเราอะทำในสิ่งที่เราต้องการให้กับเขาด้วย แล้วก็ลองดูค่ะ แต่เพอล่าให้คุณทำแบบนี้ไม่ใช่ว่าเป็นการประชดเขานะ แต่ให้คุณได้เห็นค่ะว่าความสัมพันธ์เนี้ย การที่คุณไปให้คาดหวังให้เขาทำ1 2 3 4 5มากมายเนี่ยคุณ list ออกมาก็ได้คุณจะเห็นว่าสิ่งที่คุณคาดหวังให้เขาทำเนี่ยมันมากเกินไปหรือเปล่าคะบางทีอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้สมมุติคุณอยากให้เขาเนี่ย ตื่นแต่เช้าไปออกกำลังกายนะแล้วก็ออกไปทำงานกลับก็ต้องกลับเร็วนะต้องรีบกลับมานะพอกลับมาแล้วเนี่ยเขาก็ควรที่จะไปนู่นนี่นั่น1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยคือเราอาจจะแบบไปจำกัดหรือไปบังคับชีวิตเขามากเกินไปหรือเปล่าคะให้คุณลองดูนะว่าถ้าเป็นคุณถ้าคุณต้องไปทำในสิ่งที่ มีคนคนหนึ่งเนี่ยมาบอกให้คุณทำอะไรอยู่ตลอดเวลาเนี่ยคุณโอเคไหมคะถ้าเปลี่ยนเป็นฝั่งของคุณเองที่คอยรับคำสั่งคุณโอเคหรือเปล่าคะแบบเนี้ยคือเพราะว่าในเดือนนี้คุณน่าจะมีโอกาสได้ไปอยู่ในสภาวะนั้นหรือเข้าใจสิ่งที่เราทำโดยไม่ได้ตั้งใจเนี่ยมากขึ้นนะคะคือตัวของเขาเองเนี่ยเขาก็มีความคิดมีความรู้สึกเขามีความต้องการของเขาแล้วเขาก็พร้อมที่จะทุ่มเทในสิ่งที่เขาทำได้ทุกคนไม่ได้ถนัดเหมือนกันค่ะถ้าคุณฟังแล้วคุณรู้สึกว่ามันก็ตรงกับชีวิตฉันนะแล้วฉันก็เริ่มเข้าใจเขาแล้วแหละคุณก็ไม่จำเป็นต้องไปลงมือทำให้ตัวเองเหนื่อยแบบนี้ก็ได้แต่จะเริ่มจากการที่ถามเขาค่ะว่าเธอต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้เธออยากให้ฉันทำอะไรเพื่อให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันมีความสุขมากขึ้นให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันดีต่อใจมากขึ้นเธออยากให้ฉันทำอะไรหรือลดอะไรหรือเปล่าเพื่อที่จะประคองความสัมพันธ์นี้ไปได้ฉันก็อยากให้เธอได้มีความสุขในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันคือเรียกได้ว่าแทนที่เราจะไปนั่งคาดหวังจากเขาฝ่ายเดียวอะเราอาจจะต้องลองลดความคาดหวังนั้นลงนะคะแล้วก็เปิดใจถามเขาบ้างว่าเขาล่ะเขามีความคาดหวังอะไรบ้างเสร็จแล้วเราก็แชร์มุมมองของเรากับเขานะคะว่าฉันคาดหวังแบบนี้เธอคาดหวังแบบนี้เรามาแชร์มุมมองกันนะเสร็จแล้วเราก็มา checklist ค่ะว่าอะไรทำได้ไม่ได้สมมุติเขาบอกว่าต้องการให้คุณทำ1 2 3 4อย่างเงี้ยโอเคหรือว่าคุณลดตรงนั้นตรงนี้ลงหน่อยถ้าคุณทำให้ได้คุณก็บอกเขาว่าทำได้แค่นั้นเองถ้าทำไม่ได้ก็ตัดออกค่ะจะได้ไม่ต้องคาดหวังเขาก็เหมือนกันถ้าเขาเนี่ยบอกคุณว่าอันนี้เขาทำให้ไม่ได้ก็คือทำให้ไม่ได้คุณไม่ต้องไปแบบพยายามเข้าใจเหตุผลก็ได้ว่าทำไมทำไมทำไมเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของความต่างค่ะถ้าคุณเข้าใจในจุดนี้ได้เพราะเรามองว่าความสัมพันธ์นะคะก็น่าจะสามารถไปกันได้อีกนานเลยค่ะ โอเคค่ะอ่ะมาดูกันสำหรับคำแนะนำนะคะคำแนะนำเพิ่มเติมที่ไพ่เขาอยากจะให้เรานะก็ไพ่ที่พลาเปิดมาได้นะคะเป็นไพ่ Oracle นะคะใบนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวพลาเอาให้ดูใกล้ๆนะคะขออนุญาตเก็บไพ่ก่อน สำหรับเจ้าไพ่ Oracle ใบนี้นะคะเขาก็ต้องการที่จะขึ้นมาบอกให้เรารู้ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยต้องการความเอาใจใส่ค่ะมันไม่ใช่แค่คุณหรอกนะที่ต้องการให้เขามาใส่ใจคุณให้เขาดูแลคุณมากขึ้นแต่เขาเองก็ต้องการเหมือนกันเขาก็ต้องการความใส่ใจความใส่ใจที่ไม่ใช่การคิดแทนนะคะอย่างเช่นบางครั้งนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าการที่คุณเนี่ย ทักหาเขาบอกฝันดีเขาทำกับข้าวให้เขามันคือความใส่ใจการที่คุณแบบคอยถามว่าเขาทำอะไรที่ไหนยังไงนี่ไงมันคือความใส่ใจอันนี้มันก็ใช่ค่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของความใส่ใจเป็นแค่ส่วนหนึ่งค่ะแต่ความใส่ใจที่พลากำลังพูดถึงตรงนี้เนี่ยมันคือการที่ไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง การที่เราจะเป็นแค่กระดาษเปล่าๆใบหนึ่งนะคะกับปากกาหนึ่งด้ามนะคะที่จะมองชีวิตเขาแล้วก็จดรายละเอียดของเขาลงไปค่ะว่าอ่ะเขาเป็นยังไงนะอ๋อเวลาที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยเขามี reaction ยังไงเขาชอบอันนี้นี่หว่าเขาไม่ชอบนี้นี่หว่าอ๋อโอเคเข้าใจในมุมของเขานะคะใส่ใจที่จะเห็นเขาอย่างที่เขาเป็นว่างั้นเถอะอันนี้คือความใส่ใจแล้วมันจะทำให้เกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้งได้มากกว่าค่ะอย่าพยายามให้สิ่งที่เราคิดว่าดีกับเขาโดยที่เรายังไม่ได้ใส่ใจพิจารณาว่าสิ่งนั้นมันดีกับเขาเหมือนกันหรือไม่นะคะอันนี้อยากให้คุณระวังค่ะเมื่อคุณทำแบบนี้ได้คุณจะสามารถดูแลกันและกันได้ดีมากๆเลยค่ะเพราะคุณจะให้ในสิ่งที่เขาต้องการได้จริงๆนะคะพอล่าบอกเลยนะว่าในเดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นการพัฒนานะถ้าถามพอล่าว่ามันพัฒนาไหมส่วนตัวพอล่ามองว่ามันพัฒนาค่ะเป็นการพัฒนาในเรื่องของความรู้สึกเลยแหละในมุมมองที่เราจะมีให้กันนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีความคิดเห็นยังไงเราชอบไม่ชอบอะไรเขาชอบไม่ชอบอะไรนะคะสิ่งเหล่านี้สำคัญมากเลยนะกับความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาไปอีกหนึ่งระดับดังนั้นเนี่ยอย่าอยู่บนความคาดหวังแล้วก็อย่าคิดแทนกันมากนะคะค่อยๆคุยกันไปแล้วก็พิจารณากันไปเนาะในส่วนของลัคนาราศีที่มีความเกี่ยวข้องนะคะราศีกันค่ะ ราศีตุลค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรค่ะก็รวมเป็นลัคนาราศีของคุณด้วยบางทีคุณอาจจะคบกับคนที่อยู่ในลัคนาราศีเดียวกันก็ได้นะเนี่ยเพราะว่าพอล่าเปิดเจอธาตุดินบ่อยมากเลยนะคะอ่ะโอเคค่ะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่คุณเนี่ยมาติดตามช่องของพอล่านะคะถ้าชอบสไตล์การดูดวงของพอล่าสามารถกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พอล่าแล้วก็ทีมงานได้นะคะชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ลงในนี้ได้และถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวติดต่อมาได้เลยนะคะชื่อเพจของพอล่าอยู่ด้านซ้ายล่างตรงนี้นี่เองนะขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้พอล่าลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Polar Tarot